สวัสดีครับ วันนี้ชีวิตคนบ้านนอกกับทีมงาน
เมียหน่าย
โอ้โห แลงมาวันนี้นะครับ เขาจะมี
อะไรที่ตัว
เมนูเด็ดนะครับ มาหื้อ FC ได้ผ่อนะครับ คิดว่าใผคงจะเกยทำพ่อง บ่เกยทำพ่องนะครับ แต่เขาก็ว่าครั้งแรกเหมือนกันครับ นี่ครับ นี่เขาจะทำเมนู นี่เป็นปลาซัคเกอร์นะครับ ซัคเกอร์เนาะ
หมดแล้ว
หรือปลาดูดนะครับ นี่เขาจะเอามานึ่งก่อน แล้วเขาจะมาเยียะเป็นขนมจีนนะครับ น้ำยาขนมจีนนะครับ เอา เดี๋ยวเขานึ่งสุก เซนไซก่อนจะแกะง่าย เอาเฉพาะเนื้อมันนะครับ มาทำน้ำยานะครับ แต่ตั๋วมันน้อยไปหน่อยเนาะ
หมดนึ่ง
ไอ้รุ่นใหญ่ๆ นะมันคือเดีย โอ้โห
เราจะเอานี่ตามไป
เอาละ หอยในสายยังหมดเลยนะครับเนอะ <laughs> นึ่งตัว
มัก
นะครับ เอาละครับ เดี๋ยวมาคอยติดตามนะครับ วิธีการทำน้ำยานะครับ การแกะปลานะครับ นะครับ โอ้ เมนูครั้งแรกนี่นะครับ นี่นะครับ
กินเหล้าเด้ เหล้าขาว
นี่นะครับ นึ่งไว้ให้ปลามันสุกเลยนะครับ เราจะมาแกะเอาเนื้อมัน นะครับ เมนูอันนี้ก็แหมอย่างนะครับ ผักเขียว มักขนาดนะครับ
มาแหมแล้ว
ครับ
มาแหมแล้ว
ยำเตาเนอะ นี่ครับ ทำมาแลงมานะครับ กับข้าวหลากหลาย ครับ อันนี้เขาจะบ่เน้นยำเตานะครับ เขาจะเน้นน้ำยานะครับ <laughs> ยำเตาเนี่ยมันละ FC จะก่าย
เนาะ
ครับ
มันนะ
ครับ
เดี๋ยวคนอื่นหันก็ขยาครับ
กันเนาะ ดูเพิ่นนะ ครับ เดี๋ยวคอยติดตามนะครับ มา จะใช้แบบป๋าได้แล้วครับ โอ้โห หอยมันก้อนมักขนาดละ ยำหมวกกันเดียว
จิ้มก็
จิ้มน้ำจิ้มล่ะ ไหวเฮ้ย
ไปไหนก่อน เดี๋ยวไปปุ่น
อากาศนะ
จิ้มซุปแล้วก็ ซุป
ซุปแล้วก็เกิดกูจะหอยก่อนเนี่ย
แล้วแต่
โอ้ ปลา เดี๋ยวนี้เขาจะลองผ่อก่อนนะครับ ถ้ามันลำเนี่ย แต่หน้าเขาจะเซาะตัวใหญ่ๆ มา เนื้อมันหนักดี ปลาซัคเกอร์นะครับ
แล้วเดี๋ยวก็ลาบดิบเนี่ย
<laughs> ลาบดิบอีกอะ
โอ้ยแล้วเนอะ
ไข่ต้ากับลาบดิบเนี่ย มันลำอยู่หมู่เนาะ ลาบมีเนาะ
เหมาะเนี่ย
เอ้ย
มีเก็ตนะเนี่ย
เก็ตอีก
ผมว่าจิ้นมันเหมาะ
เออ เอาละครับ เดี๋ยวจะมาดูวิธีการแกะเอาเนื้อมันนะครับเซียนไซ
เครื่องบิน
ฝาเครื่องบิน <laughs>
ก่อนมัน
โอ้นี่ก็ได้มองเล่นละก้าเนี่ยน้ำยาเนี่ย
จิ้มจิ้ม
น้ำยาปลา
จิ้มจะนักวะ
ที่มันนักแหละ อ่ะครับ
น้ำจางน้ำยา
<laughs> ก็เราเนี่ยจางต้องใส่ฝีมือปลาเขียวมาแก้
ได้เอาชมน้ำมันแหกแล้วนั่นน่ะ ใส่หัวกระชายอย่างแหกะ
แม่นกระชายซื้อมาแล้วเหรอ
นั่นนะกะเขามาใส่อันนั้นมาได้มาใส่กะทิมันได้หรอ
แม่นเขามาใส่กะทิครับ
เนี่ยดูอาจารย์ใหญ่ได้เวีย
อ๋อ โอ้ย ได้คนถ้วยอยู่ก็ขาดน้ำยา โมกค่ะ โอ้
เก็บน้ำแข็งนะ
นี่ขอกินน้ำยาก่อนกลับบ้านนะครับ อ๋อ
หน้าผมก็ขิวนี่กันเด้อ
ก้างมีอยู่เลย อ่ะฉันจะแกะไปเลยๆนะครับเอาเนื้อมันเดี๋ยวมาดูวิธีการทำกำ นี่สูตรใหญ่แต่อันนี้นะเนาะแข้งขมด้วยเนาะเดี๋ยวพร้อมนะ
แข่งผมยังไม่ได้ใส่แต่นั้นนี่นะ
เฮ้ยอุ้ยอุ้ยกันมาละเอาแข้งขมไปล่างครับน้องไหน แข้งขมนี่
ยังไม่ได้ใส่น้ำปูด้วยนะ
อันนี้สูตรใส่ปลาทูเนาะ
ปลาทูเดี๋ยวมันใส่น้ำปูด้วยเด้อ
ใส่น้ำปูด้วยเหมาะแต่
เดี๋ยวใส่น้ำปู
ถ่ายทำในกับอินดู FC ที่บนพอเนาะหรือน้ำลายอึก อึกเนาะน้องเตา
น้ำจาง
นั่นเนาะเริ่มจางบอกเอง นะมดกี่ตัวนี่7 8 ตัว 9 ตัว 10 ตัวเขาพอแต่เขาจะได้เนื้อสักตัวใดนะครับตัวมันน้อย นะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการทำ น้ำยาป่าปลาซัคเกอร์นะครับหรือปลาดูดเนาะครับ โอ้โหก่อนนี้อย่างนี้
ฮะ
ลาดน้ำจิ้ม3
<laughs> หอย
รส
ครับ
เอาเหรอ
เนื้อกะเพ่งกะ
เนี่ย แหละมุมกล้องกันดีไปยังก็เชื่อ และแล้วบุรุษในตาสีเหล็กก็สาดเหล้าเข้าปากเป็นครั้งที่108นี่กัน <laughs> 108กันยุบพอดีกันเนาะ เอา
มักสามใส่
สุดยอด
สุดยอด
อย่างนี้ถามใหม่เท่านี้นี่นะเน็ตแท้ เสียไซเขาเป็นได้พวกนี้ กี่ตัวแล้วนี่
สอง
2 ตัวเนาะ อ๋อก็ได้พอดีอยู่เนอะได้สักหม้อน้อยๆอยู่ครับ
พอนี่มันแล้ว
ยาป่า
สองตัวพอแล้ว
<laughs> โหหนักขนาดเนาะ
พอได้ปนอยู่
พอได้ปน
ลงไปข้างเนาะ
เอา
อันนี้ว่าตัวถ้าตัวใหญ่ๆนั่นปนเอาเขาโอ้ มากค่ะ
อ่ะน้องเล็กไหนๆก็มาละจิ้มมือก่อน วาซาบิน้ำตาเนาะ
หมอ
มาถ้าเราได้ก้อนบ่ะ
สาด
มือสั่นงอนๆน้องเบา
แซ่บบ่
ครับ อันนี้ปลา 10 ตัวได้หนึ่งจาน โอ้ ได้อยู่ หม้อน้อยๆ แบบข้นๆ นะครับ นี่กำลังจะเตรียมเครื่องกันไปเขียว เกี่ยงกันอยู่นะครับ ว่าจะสูตรของใผ
น้ำมันเลยนะ น้ำมันเลยอะ
สูตรของใผดี
โอเคเนี่ย
นะ นี่เป็นน้ำพริกนะครับ
พริกสำเร็จ
นะครับ เป็นน้ำพริกน้ำเงี้ยว เออ ไม่ใช่น้ำเงี้ยวอย่างวะ น้ำพริกน้ำยา
น้ำยาอะ
ครับ มันมีขายแล้วกันน้ำพริกน้ำยาเนาะ
เออ มีขาย
อ๋อ มันสำเร็จมาแล้วนะครับ
มาเติมเครื่องเอา
ครับ ครับ
เดินไป
อันนี้นี่ เอาน้ำปลาร้า ปลาร้ามาต้มนะครับ
เดินเอามาให้กับมะเขือมาใส่
เดี๋ยวจะกรอง อ๋อ สูตรน้ำยาป่า
ใส่น้ำปลา
เส้นไส้ว่ะ
หมดเลย
ฮะ
เลยป้าหอมนี่
มา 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 มา
ใส่กระชายลงไปนะครับ สูตรน้ำพริก
หัวกระชายนะ บ่เขียว บ่เขียวบ่ใจ้หัวสูตรเขานะ
ครับ เออ ครับ
จะล้ำบ่ล้ำหรือเปล่านะ
เออ
มันหัวกระชาย
เอาละหมดเลยกระใส่
ใส่หมดเนี่ยมันเนาะ โอ้
หอม
ใส่หมดเนี่ยมันหอมอีหว่ะ
เออ เอาครับ
บ่เขียวก็บ่ได้ใส่สักเตื้อนะ มันได้เงี้ยสักเตื้อนะ
ครับ
ไปตำลาวเลยนะเออ
ครับ
ลาวกะ เจ๋งใช้ลาวกะ
น้ำยาป่า
เกลือเขาใส่ให้หน่อยเนาะ
ครับ
เออ อันน้ำพริกเปิ้นกระจางเกลืออยู่
เกลือป่น
เกลือป่นเขาใส่ เดี๋ยวให้มันตำมันจะง่ายหน่อย
อ๋อ ครับ
มันแหลกเร็ว
สุดเด็ด สุดเด็ด
นี่ครับ งานเขามาครับ สดๆ เลยครับ ผมกำลังถ่ายทำคลิปอยู่นะครับ พี่ยันสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
อ้าว
ยินดีต้อนรับ เนี่ย รอกลั่นคันโกง
นี่คือเก่าครับ
สุดยอด
เดี๋ยวนะครับ
เก็บบรรยากาศ
แม่ครัวของเรา
ครับ
ยาหอมนี่เขาใส่ด้วยเนาะ
ครับ โอ้ ใส่กระเทียมหน่อยๆ เนาะครับเนาะ
กระเทียมขาว กระเทียมแดง
ก็เดี๋ยวผมจะเข้าอ่างเนี่ย ก็มาชวนพี่ยัน
กันเนาะ
ไปด้วยกัน ครับ พี่เนาะ
ตำให้มันเลยกัน
อ๋อ เดี๋ยวพริกสำเร็จเนี่ยใส่ทีหลัง
เอาพริกสำเร็จใส่ทีหลัง
ป่ามันน้อยเขาก็ใส่พริกหมูเอี้ยนนะครับเนาะป้าเนาะ
แล้วใส่นักมันจะเผ็ดเนาะ
ครับ อ๋อ นะครับ ตำให้ละเอียดก่อนนะครับ
ตอนนี้แกปักหลักใส่อยู่นู่นละ จะไปไหม จะไปถ่ายไหม
อันนี้ยังมีแผนไว้เต็มที่อยู่เนาะ
ฮะ มีตีอยู่ เดี๋ยวใจเย็นครับ
โอ้โห คิวยาว คืนไหนว่างกันดีนะครับ เดี๋ยวได้ไปกัน น้ำวันในหมู่ว่าง เนี่ยปลาร้า เดี๋ยวจะกรองเอานะครับ เพราะว่าถ้าต้มแล้วสุกแล้วก้างมันจะมีอยู่นะครับ เขาจะพยายามจะบ่หื้อมีก้างนะครับ ในน้ำยานะครับ
ปลาแล้วเป็นยัง
ครับ
เป็นพลาสติกเนี่ย
อ๋อ เขียวจะใส่
สำเร็จเนาะที่เขาซื้อมา เดี๋ยว
ครับ
ยิ่งเอียงสีไหม
ผสมกับเครื่อง
แบบมันแต๊บแล้วครับ แต่มันเป็นพลาสติก
เออ เป็นพลาสติก
ปนกันเนี่ยเนาะ
ครับ
หนังพลาสติกก็ยืนมาใส่แล้วก็ใส่เงี้ย นั่นแหละ โอ้ สุดยอดเลยนะ ถ้าอยากได้อยู่
ให้มันละเอียดละเอียด
ครับ
กับอันนี้เนี่ย กับเครื่องมันเนี่ย
ของว่าบ่ได้กิน ว่าอยากได้นก ยิ่งนกนี่นะ
บ่ใจ้ มาท้าหำ อุ้ย
อันนี้ มาครับ น้ำพริกเรียบร้อย เส้นไซจะเอามาตำเลยแหละ อ๋อ ครับ เนื้อปลาซัคเกอร์นี่นะครับ จะมาตำรวมกับพริกเลย
ตำล้มมาหมาโอ้ก่อย
โอ้
เดี๋ยว
ก่อยก่อยก่อย
ก้อย
ไอ้พุ่น
เออ
ของเขียม
มา
ของเขียม
ใช่
เอาก่อยก่อน
ลนไปพุ่น2 บาทพุ่น
เดี๋ยวเอาอันนั้นปล่อยบนเอานี่ไปทางบนก่อน
<laughs> อ้าวสิเวทขออีกครับเนาะ
เอากลับมาอ่ะ
เออขอให้กันเส้นอุ๋ยมาวันนี้ขอเป็นคนลิ้นยาฆ่าเชื้อ
ซ็อกเกอร์วะ อุ้ยขอท่าเว้ย อุ้ยอุ้ย ปกติอยู่วะตอนนี้ ปกติอยู่วะ
ไว้มาก
เอาขนาดไหนครับเส้นใส เอาเละเลยก่อนครับ เอามาเข้ากัน
มันเข้ากันอย่างกับต้มลาบนั่นน่ะ
โอ้โห เนื้อขาวจั๊วะ
ขาวชั่วหน้าเจ๊ย
ใส่แล้วเอาไปใส่เอาอย่างมาเดาดิ น้ำมัน เตรียมน้ำมา
แต่มันเข้ากันนะครับ
เอามากันพูดดีกว่ากันเอาพักออก
จันคมฟังไว้นะกันเดี๋ยวขอจิ้มสักถ้วยเนอะ
ไปได้
เออ
เอาพักออก
จิ้มน้ำยา
แน่นอนแน่นอนนะครับ
ป่าสักถ้วยกับน้ำยาป่าซัคเกอร์นะครับ
อุ้ย มาเนี่ยนะเอาพักมัน
บอกง่ายๆคือผมไม่เคยกินปลาซ็อกเกอร์
ไว้นอกกัน
ครับ
อืม แต่เนื้อมันดี
ตกปลาอีหลีครับแต่บ่เคยกินปลาซ็อกเกอร์เลย
<laughs>
เพราะว่ามันกินเบ็ด
เออ
เพราะว่ามันขาวจั่วหนาเจี๊ยะกัน
เออเออเออเราพอรู้
อยากลองมันดูของขาวเนี่ย
ครับอืม อ้าวโอ้โห
ตามพี่เบี้ยตามพี่เบี้ย
เอาปวดคอ
<laughs> ใส่เอกมึกสัน
กับยาฆ่าเจือ
<laughs> คออ่อนใส่ก่อนยาฆ่าเชื้อหนึ่งบึก
ขาไหมขาไหม โอ้รุ่นนี้ไม่มีขาละรุ่นนี้เนาะ ครับนี่ยัง เปลี่ยนมือ เฮ้ยก็ ถนัดตัวเรื่องต่ำนี่พี่น้องเอ้ย
เออ อืม
คุณอ่ะ เรื่องต่ำผมถนัดดู
ข้อดีเลย
ครับ ต้องบริหารข้อตลอดคนเราอย่าไปอยู่เฉยมีเวลาเราต้องขยัน บริหารข้อเนี่ย
อืม
โดนใครไปโบกเดียวก็บอกดูเห็นด้วยล่ะ
กำไม้บอย กำไม้บอย
ครับ
หักลอกยา
กำซาพองกำซาพอง
สุดยอดแล้ว
โอ้โห
ต้องนำไมเฟนนะครับนี่นะโอ้ไมเฟนนั่นร้านไมเฟน
ครับ ตอนนี้ทำงานบ่ได้ครับร้องเพลงยังบ่ได้เถอะไปยังหัว มือเบียดรถต่ำ
<laughs> เออได้ไปไหนห้องอาการ
เอา ก็ หน้าอกเจ็บครับเจ็บหน้าอกแต่ว่ามื้ออื่นน่าจะขยโยกขยเยกไปทำงานได้อยู่ครับ
อื ม โอ้ดีครับ
โอเคพอละ
มาละโอเคครับครับเข้ากันได้ดีละ
พอแล้ววะ ป่าตก สุดยอด
อันนี้กระโดดนะใส่น้ำจิ้มพอกับ
ครับ อันนี้เราจะใส่น้ำรอไปเลยนะครับ
หอย หอยจับ
สุดยอด
ใส่
แต่ไปหัวแยกนี่คือ
ขวดก็พอแล้วมั้ง
ผมนี่ผิดหวังเนี่ย
อะไร
วันอ้างวันศุกร์วันจันทร์วันคำนี้
โอ้ใส่เห็นไหม คนอยู่
ไปดูเขาก่อน
ใส่เห็นสัก
โอ้
หลายเลยยันพอ
ทำห้าแล้ว
เออพอบอล
บ่
ฮะ
บ่มันนักนะนั่น
ทำห้าอีกเลย
เอาแบบข้นๆเลยอุ้ย
นั่น
พอละ
ใส่กึ่งบ่
อ่ะ เอออ่ะกึ่งขวดอ่ะประมาณลิตรกึ่งอ่ะ
มันน้อยกำเดี๋ยวเพิ่มเลย
เอาละเว้ย โอเค โอ้ ครับ น้ำเดือดแล้ว เราจะเอาน้ำปลาร้าเนี่ยครับ ต้มแล้วเนี่ยจะเทลงไปตวยนะครับ นี่นะครับ
สูตรได้ สูตรได้ไป
ไอ้กินได้ก็หลาย
บ่เคยเนี่ย
เออ น้ำปลาร้าเทลงไป
พริกแกงได้หรอ
นะครับ
แสบท้อง เกิดว่าเข้าโรงพยาบาล
น้ำนะ เปิดซอยตะไคร้ใส่เดี๋ยวกันซะ
เดี๋ยวแต่ซอยก็ซอยกัน
ฮะ
เดี๋ยวแต่
เออ โอ้โหนะ
เอาอย่างนั้น งั้น
ครับ รอเดือดนะครับ เราจะเอาน้ำพริกนะครับ ที่ตำกับป๋าเนี่ยลงไปนะครับ โอ้ย มีตั้งสาระเลย ความบันเทิงมาแล้ว ภายในเครื่องเสียงเขา
ครับ
อันนี้ไอ้โคมมานะ ขอโชว์สักท่อนเลย
จัดไปครับผม
เออ ครับ นี่นะครับ นักร้องนำของวง วงอย่างเหรอ ไอ้
สไนเปอร์
สไนเปอร์นะครับ อยู่ร้านไมเฟน เวียงเชียงรุ่งนะครับ โอ้ ถ้าใครมาเนี่ยเจอแน่นะครับ ไอ้คมนะครับ
ที่อ้ายทักหาอยากให้เจ้าฮู้ว่าอ้ายคิดฮอดเจ้าหลาย มันเป็นความสุขทางใจของผู้ชายบ้านๆ คนนี้
อ่ะ พี่คมเลยอ่ะ
ทักไปทางเฟซทางไลน์ก็ย้อนว่าอ้ายอยากเว้านำเจ้าคนดี
โอ้โห
แต่ก็ยังบ่มีท่าทีว่าเจ้าสิตอบกลับมา
โอ้ย โอ้ย มา สุดยอด โอ้ย มา ไอ้เหี้ย
แชทสีชมพู เขาบ่สนใจ
นี่ครับ ของแท้
เบิ่งแชทสีฟ้าก็ได้เด้อ บ่แม่นว่าอ้ายว่า แค่อยากสิเว้ากับเธอ ถ้าตอบแชทน้องอยู่เด้อ ฮู้บ่ รำคาญก็บอกกันเด้อ
โอ้โห เอาไว้ได้อีกก็เดี๋ยวลิขสิทธิ์จากอันนี้ครับ สุดยอดครับ ดูกันนะครับ ใส่ใบมะกรูดลงไปแล้วนะครับ น่าจะใส่เจ้าแมว อ๋อ ไม่ได้ใส่พริกกันเนาะ
น้องอยู่เด้อ โอ้ รำคาญก็บอกกันเด้อ สิบ่สะเออไปทาง
โอ้ สุดยอด เป็นโคมมาแวะมาร้องเพลงให้ฟัง
ครับผม อันนี้
นะ อย่ารีบชน
โอ้ สีออกแล้วครับ ตอนนี้ นะครับ ป๋า
เอาเนื้อป๋าใส่ เอาเนื้อป๋าใส่กำนี้นะ จะปุ๊แล้วกำนี้นะ
แม่น
อันนี้ ไปนี่ ไปนี่ครับ แล้วก็ไม่มีครับ สามแยกเลี้ยวขวา
เยอะอยู่นะ
สักหน่อยประมาณ
นักอยู่ นักอยู่
ป๋าจะได้ 10 ป๋าย
กำลังจะไปทำงาน
คนแตกไหม
ไอ้ใส่แว่นก่อน
ครับ
มือเบสไอ้ใส่แว่นนะ
ครับปีที่แล้วก็ชนก็ลง
นี่ครับปุ๊เลยกันนี่นะ เดี๋ยว
เข้มข้นขนาด
สามแยกเลี้ยวขวาเข้าไปเลยไป 500 เมตรอ่ะ
ไม่อันนั้น
ครับตรงที่โค้งลงมาแล้วก็เลี้ยว มันตายหลายศพแล้ว
บ้านหลังเดียวเนี่ย
นะครับปูครับ
เนาะ
ไม่ใช่เดี๋ยว
เดี๋ยวรอมันถ้ามันแตกตัวปุ๊บ นี่ยังเป็นก้อนอยู่เลย
เล่นเบียดเหรอ
เดี๋ยวสักกำกันจะน้ำจะข้นมาก
โอ้ โอเคครับ
ได้จริงเหรอเนี่ยเดี๋ยว
ยอดทีมงานเขานี่นะครับ
เดี๋ยว
ว่าแล้ว
เดี๋ยวมันจะเด่นกว่า
ยาว ดูเนื้อดูเนื้อ
เดี๋ยว
เบสได้เบสได้
สุดยอด
เบสได้
กินครับขนมจีนนะครับถึงจะล้ำนะครับ
ผมไม่
มาอยู่เหนือเป็น10 ปีแล้วตา
ต้นหอมครับ
10 กว่าปีแล้วครับเกือบ
ใส่น้ำไปน้ำใส่น้ำ
ปรุงเนี่ยปรุงเนี่ยปรุงไอ้รสดีอย่างเนาะ ฮะ ฮะ
ผมเป็นคนกับผม
ใส่กระพงน้อยรสดีมันใส่เหรอ
พอได้พอหน้ามัน
ไม่ติดต่อ
โอ้
ไอ้นี่แต่
กินน้ำปลาร้าออกมาเลย
แกอยู่ ก็ยังคุย
มักซ้ำใดใส่ซ้ำนั่น2 บาทใส่
หมดสองนี่ผมว่าจะมาพอเนี่ย เพราะมันเหลือน้อย
เทใส่เลย
นี่ไง
เทใส่เลย
ไหนฮะไหน เอาอันใหม่มาใส่
ถึงหมดซองกันเนาะ
หมดซองเลยครับนี่
อันใหม่มาใส่ครับกี่ปอซองเดียวอ่ะโอ้โห
โอ้โหนี่นะเข้มข้นขนาดนะครับ
ตามไว้
ครับพี่น้องเคยกินไหมครับนี่ทางเหนือก็จะเอากินแต่คือกันนะครับพี่น้องตำเท่าครับพี่น้องบ้านเท่า
ตำเท่าตำเท่าภาษาไทยเรียกตำเท่า
ตำเท่า
พอละพอละ
เหนือเอ้ยตำเท่า
ใส่
อ้าวครับอุ๋ยจะไข่ใส่ลงไปด้วย ดับขาวสักหน่อยนะครับ ตอนนี้เราก็ตั้งกระทะร้อนแล้วเขาจะทอดพริก แห้งนะครับ เอาไปกับด้วย กินน้ำยาต้องมีถั่วฝักยาวนะครับถั่วฝักยาวก็เตรียมแล้วถั่วงอกนะครับพร้อม
ลาบหมู
ใส่ของปอเพชรอ่ะใส่เลย ครับตำพริก ต้มใส่หน่อยพริกแห้งต้มนะครับ
ให้เลย
ลูกเปิด ไปหลัง ไม่อย่าง
สัก3 จานพอ
โอ้โหเครื่องพ่อเพื่อนเขาเนี่ยแต่ครับ
ตรงนี้
ถั่วงอก นะครับกะหล่ำปีเนาะ เส้นขนมเส้นนะครับ
ตั้ง
มาขอถ้วยหน่อยโอ้นี่เป็นพักเครื่องเคียงกันอย่างจะได้
ใบบัวบก
โหระพาหมีเนาะน้ำกับโหระพานี่เหมาะ
นี่อาหารปลา
อาหารปลา
ดูไหม
เออผัก
อาหารบ้าน
ปลาตรงอันนี้
อ๋อแหละใบสะระแหน่นะครับ
หอมด้วน
หอมด้วน
หอมยังไว้เลย
ด่วนคือทางด่วน
หอมทันที
หอมทันที
เดี๋ยว หอมหอมได้ไหม
เอา
เก็บ
เสียโพ
เอาไว้เก็บพอ
ใช้เสียโพ โอ้โห จะขึ้นมาใหม่วันไหนครับป๋า
เออ
เจ็ดครับเจ็ด
ฮะ
ไม่ลืมบอกเด้อ
เจ็ดกินกันแล้ว
เออ
วันไหนครับวันไหนครับบอก
เดี๋ยวนะ
มา น้องอาจารย์
โอเค
ครับใส่กันแล้วครับนี่
ตุ้มตุ้ม
เอออย่าโม้
โอ้ยยังวาง
เอออ่ะ
เฮ้ยไหนหมอ
เฮ้ยหมอหายโอ้โอ้ตายแล้ว ตกใจหมด มันยกหนีเลยนี่ก่อนเนาะ น้ำข้นเนี่ยนะครับ
สองนะ
โอ้โห
นี่คมจิ้มก่อนครับ
เออคมห้องต้องก่อน อ่ะคมใส่ผักเลยใส่ผักเลยครับ เออ
ไม่ดีเป็นเชลชวนชิมไหมเบิ้ง
เออ
การกินของผมนี่สุดยอดว่าถึงใจอีหลีแหละ
เอาใส่เสื้อมาเต็มยศเลย
อุ้ย
โอ้มือบ่ได้ นอน
โอ้สองก็
น้ำปลา
เออนี่
ดูเหมือนเป็นแฟนนั้นแมนยูนี่
เนี่ย
โอ้ไม่รู้เลยสักเสือก
ขอบคุณอะไรครับผม
ใส่มาเอาใจเจ้าของช่องเหรอวะ
เนี่ยใส่มาเจ้าของช่องดู
ครับพี่น้องครับ
ดูเหมือนแฟนมันแท้
อันนี้คือหอม
เสมอ
หอมเอ็กซ์เพรสครับ หอมด่วนหอมอีเอส
เออครับ
ครับนี่
เออ
มันจะแซ่บครับพี่น้องครับ
ครับ
โอ้ยเตือนแรกในชีวิตครับเดี๋ยว มีต้องมีเห็นปะ
ต้องมีครับ
อ๋อมันอยู่นี่ต้องมี
ขาดมาได้ขาดได้ยาฆ่าเชื้อ
ทีมงานนะครับชีวิตคนบ้านนอกกับทีมงานเมียนายกับยาฆ่าเชื้อ
อืม
นี่ ต้องมี ครับพี่น้องครับโอ้โหรู้เหรอ
ครับ
อายขึ้นห้วยๆเลยแบบนั้นนะ เอาบดีรอดครับพี่น้องครับ
ครับ
อยากอายไม่ได้กินตอนนะครับอยากอาย
เนี่ย เดี๋ยว อันนี้สุดยอด
โอเค
แล้วพริกดูมันจะใหม่
โอเค
เบิ้งกันเถอะ
ขอจะคำครับพี่น้องครับ
โอ้เข้าไว้เลย บอกก็ต้องปู คำว่าปูก็ได้มันไปทุบให้มันปูก็อย่างเดียวก็ได้
รสชาติเป็นไงบ้างพี่คงเนื้อปลา
เข้มข้นครับ
อืม
มันเข้มข้น บ่แพ้ปลาอื่นเลย ดีกว่าด้วยซ้ำ
ครับผม
แซ่บแซ่บฝีมือกุ๊กอยู่นี่ก็สุดยอดครับพี่น้อง
ครับผมรวมกุ๊กวันนี้
สุดยอด
ครับผมโอ้กินเยอะๆครับของต้องก่อน
ครับ
ก่อนจะเดินทางไปทำคลิปครับ อ่ะเซนเวทเขามาเดี๋ยวจะใส่ด้วยกันหมดละใส่ก่อนไหม
ระวังแต่
หิวใส่ก่อน
ข้างนอก
โอเคนอกกันละ
เฮ็ดซอยกันนะครับผมก็ตำน้ำพริก
โอ้ไปหากินมาแล้วโอเคใส่
เอ้าพี่น้องครับ มากินน้ำกันครับผมโอ้ย
นี่
อันนี้บ้านเฮาเอิ้นสะระแหน่
เนื้อปลาซัคเกอร์ครับ
พระเจ้าเอิ้น หอมด่วนแม่
เดี๋ยวเดี๋ยว
สองสองบอกกันนั่นเอง
โอเคได้เบิดถ้าสดชื่น
โอเค
มึงกระเทียมใส่ถ้วยเลยกิน
เออโอเค
เฮ้ยจะก็เกลือใส่ถ้วยเลยเนาะ
แต่ตั้งแต่สองซอง
ปลาบูได้มาปลาบูได้มาบอกเปิ้นบอกเลยบอกเลยบอกเลย
ปลาดูด
เออปลาดู
พี่น้องครับพี่น้องครับ
โอ้โหพอเดียวมันไหนมาวันนั้น
นั่นนั่นดูก่อน
ตัวแห่แม่สายนะ
จำได้ก็เอาไปตอดแห่ได้ตอดแห่กันมานะวันนั้นนะ
วันนั้นผมได้หันกับปลาดุกครับ
แม่เราขอจิ้มหน่อยนะครับเนอรสชาติจะเป็นจะได้เนาะ นะครับครั้งแรกเหมือนกันนะครับที่เคยกินเหมือนเสียงคมหวานเนาะครั้งแรก
น้ำปลากระป๋องมันล้ำ
อย่างมันต้องลอง กินรวด
ปลากระป๋องเอาไว้หันก่อน
ท่านกินแล้วอีหยังกินแล้วบ่ตายเนาะกินได้หมด
เสื้อนะ
แม่ป้าเขียว
ใจไหมเนาะ
อืม
ใจเขียวมากเลย
เอาถามเอาถาม
ข้าวปลาเลือก
ขนมเส้นนะ
เออ
น่ามันหนัวดิ
นัวนัวนัว
อืม
โอเค
ครับ อืมคืนนี้เนี่ยได้นี่ถ้วยเดียวเลยสบายมากรับอิ่มเลยเนี่ย
เดี๋ยวจะมีคลิปเดี๋ยวสาดพี่อยู่ไหนใจเย็น เหลือไปละเหลือไปนิดนึง
อร่อย
เหลือนิดนึงเอา เอาช้อนมา
คอ
ไอ้สองคนนี้ใช่ไหม เออขอเวทเนาะ
น้ำให้มา
สูตรมันก่อนแล้วมา
ใส่ถั่วงอกเยอะๆชอบถั่วงอก
มาอู้กันนะเนาะเอาอัน
เดี๋ยวกินนะ
หัวไปมือจนกันนะเนาะ
ก็จะกินนะ
โอ้สุดยอดครับสุดยอด
มันมีถั่วงอกที่ไหนเนี่ย
งอกเหลือเบอร์เหลือเบอร์
ดอก
ถั่วงอก
ครับโอ้วันนี้ก็เอาเมนูเด็ดมาฝากคือ FC ได้พอแล้วนะครับเนอะโดยเฉพาะเทียนโคมมาจิ้มนี่ไปได้พ่องรสชาติสุดยอดเนาะ
มีสองพยางค์อยากจะบอก
ครับโอเคนะครับขอบคุณแฟนนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับป่านี่ก็กินได้นะครับเออทายะเป็นนะครับทำได้หลากหลายเมนู วันนี้ก็ทำเมนู น้ำปลานะครับ
จะแห้งแล้วไหม
กินออกปลาร้าปลาร้าในตั้งแนวอีสาน
ไม่มีคำบรรยายครับ
โอ้โหมีโคมมดแล้วเนาะ โอเคนะครับในคลิปหน้ามีอย่างแนะนำแห่งก็คอยติดตามนะครับ และได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับช่องชีวิตคนบ้านนอกนะครับแหมช่องคือช่องชีวิตคนบ้านนอก FC นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามีอย่างแนะนำแหมก็คอยติดตามนะครับ
อ๋อใส่หมดแล้วครับ
จะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับคือตัวนะครับเนอะใครที่เข้ามาดูใหม่ที่ชอบบรรยากาศแบบนี้ก็ ฝากกดติดตามกันด้วยครับโอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่วันนี้ชีวิตคนบ้านนอกครับทีมงาน สุดยอดครับผม <laughs> ครับ